นะเดี๋ยวบอกเทคนิคที่สาม เนี่ยอันเนี้ยแบบยาวแบบสั้นก็ทำได้นะคะแบบสั้นก็ทำได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำแบบสั้น วันนี้ทำแบบยาวให้ทุกคนดูก่อน พรุ่งนี้เราจะทำแบบสั้นกัน ครูไม่อยากจะบอกทุกคนว่า ในเพจของครูข้อความมาสักสามสิบข้อความได้แล้วแอดมินยังไม่ตื่นลูกสาวครูก็ยังไม่ตื่นนะเด็กตัวเล็กกับลูกสาวครูนะเขาตอบแชทได้นะคะ ตอบแชทได้ นะแล้วเด็กยังไม่ตื่นปิดเทอมให้โอกาสเขานอนเต็มที่เพราะว่ากลางคืนเขาช่วย นะช่วยเช็คของช่วยอะไรนู่นนี่นั่นเยอะมากแพ็คขนมก็ทำได้ นะใครมีลูกลูกที่แบบโตสักนิดนึงพอช่วยช่วยงานได้ลูกหัด หัดไว้เลย อ่ะเทคนิคต่อไป นะคะหนูเวลาตั้งตั้งตรงกลางนะคะตั้งตรงกลางให้แผ่นขนม เลยออกมาเห็นไหมคะเลยเลยอ่า เลยแกนที่สองออกมาแกนที่สองออกมาแล้วก็ตวัดขึ้นแบบนี้ให้เขากดอยู่ตรงนี้ กดแผ่นแป้งนะคะอ่ะมันแข็งแล้วล่ะเห็นไหมคะ ต้องเร็วอย่างเดียวถ้าไม่เร็วแข็งพับไม่ได้ นะเอาใหม่ทุกคนดูให้ทันนะคะทุกคนดูให้ทันนะเดี๋ยวจะไปแบบเร็วแล้วดูให้ทัน คือถ้าช้าเด็กแข็งแบบนี้เลย ถ้าช้ามันไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรใครที่ฝึกหัดถ้ายังพับไม่ได้ม้วนไม่ได้ปิดไว้ก่อนเลยนะคะปิดไว้ก่อนเลยคือถ้าคุณปิดปั๊บเขาจะนิ่ม อย่างนี้สียังไม่ได้ ถ้าสีไม่ได้ปิดไว้เลย นะขอใส่ถ่านนิดหนึ่ง เนี่ยพับเขาก็คือจะอยู่อยู่กับที่เลย พับเลยตัวนี้ส่งไกลไม่ได้นะคะ ใครสนใจมารับที่บ้านเอง วันนี้ลูกกำลังเปิดเตาที่พิษณุโลกอ่ะสอนทางไลน์ใช่ใช่นะคะคือลูกหลานคือถ้าตัวโตมานิดนึงป หก เด็กเดี๋ยวนี้ป หกก็โตนะคะ เด็ก อ่า เอ่อมมัธยม สอนได้เลยนะคะสอนได้เลยอย่าไปหวงวิชาสอนให้เขา ตอนแรกอะเด็กมันอาจจะไม่ชอบแต่พอได้เงินน่ะ ทุกคน ยิ่งเด็กสมัยนี้นักเก่งกว่าสมัยเราอีกนะพับให้ล้นออกมาแล้วก็หมุน นะคะหมุนข้อมืออย่างเดียวเลย นะแกนเบอร์สิบสามนะคะ แกนเบอร์สิบสามนะ งาดำใส่ให้เยอะไปเลยลูก นะคะแต่ถ้าเป็นขนมสีอ่ะ ขนมเป็นสีสีนะงาดำไม่ต้องเยอะ นะคะเพราะว่า มันจะดูว่ามันไม่เห็นสีมันจะเห็นเฉพาะงาดำยกเว้นลูกค้าสั่งของขวดจะไม่ค่อยใส่เยอะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะใส่เยอะ เนี่ยดันเข้าไป อ่ะแล้วก็ตวัด แกนนี้ออกมา แล้วก็พับเลยให้มันติดเฉพาะอันเดียวพอ สนุกนะ สนุกตอนได้เงินนี่แหละมหนึ่งอ่ะมหนึ่งหัดได้เลยปนัดดา นะคะ เขาได้เนี่ยแบบนี้ก็ได้ นะลูกสาวครูเวลาเปิดเทอมขายที่โรงเรียน ขายครูที่โรงเรียนบังคับภาคบังคับนะคะ ขายครูที่โรงเรียน นะ มันมันต้องปลูกฝังปลูกฝังนะคะ อ่ะหมุนข้อมือมาหมุนข้อมือมาถ้ายังไม่สุดแผ่นก็คือกดให้สุดแผ่นเลย นะคะกดให้สุดแผ่นเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะคราบไหมคราบไหม คราบไหมตรงเนี้ยมันจะทำให้ขนมติด นะ ขัดกับกระดาษทรายเลยอย่ารอให้เขาไหม้ หลายคนอะทำเพลินตั้งแม่พิมพ์ไว้แล้วไปล้างจานตั้งแม่พิมพ์ไว้แล้วไป ซักผ้ามาดูอีกทีหนึ่ง ไหม้หมดแล้วนะคะ ถ้าพิมพ์ไหม้ก็คือขัดอย่างเดียว เดี๋ยวครูจะไปให้ช่างตัดไอ้ไอ้หูตรงเนี้ย นะมันเกะกะแล้วมัน มันเพเยอด้วยตรงเนี้ย สวยนะคะสวยงามมากอ่ะ บีบให้ดูแค่ชิ้นเดียววันนี้ นะคะ นะกรอบนะคะกรอบนะ กรอบนะบีบเบาๆพอ นะเดี๋ยวมันร่วงหล่น เยอะ ทุกคนเห็นไหมคะมันก็มีขอบที่สวยและไม่สวยเหมือนกับ แม่พิมพ์ ตัวนู้นเหมือนกันนะคะ ขอบสวยและไม่สวยเหมือนกัน เทคนิคต่อไป สวัสดีค่ะคุณไพรินนะคะทักทายทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนนะ เดี๋ยวเราทำ สักพักให้หมดแป้ง เทคนิคต่อไปขึ้นอยู่กับการพับ เวลาการดูระยะห่างให้ดูตรงนี้ นะคะแต่ละชิ้น ถ้ามันไม่มีเส้นให้เราวัด เมื่อก่อนตัวนู้นครูบอกให้พับตามเส้นใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยมันพับตามเส้นไม่ได้ให้ดูระยะห่าง กะเอาใช้สายตากะเอาระยะห่าง ของแต่ละชิ้น นะคะ ระยะห่างของแต่ละชิ้น อันนี้เท่าไหร่ทักมาเลยนะคะใครสนใจพิมพ์ตัวนี้ทักมาได้เลย ช่อง TikTok นะคะใครสนใจหน้า หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ตาม Facebook นั้นเลย เนี่ยดูระยะห่างให้ดี นะคะแล้วมันจะเท่ากันหมดเลย ถึงไม่เท่าก็ใกล้เคียงใกล้เคียงมาก นะคะทุกคนเห็นไหมคะงานทำมือที่จริงมันจะไม่เท่ากัน แต่ว่าอันนี้คือใกล้เคียง นะคะในตะแกรงตรงนี้คือใกล้เคียงกันหมดเลย นะใครมีช็อกโกแลตราดช็อกโกแลตได้เลย เป็นพวกอ่า ท็อปปิ้งพวกนี้ที่มันสามารถเหมือนที่เขาราดโดนัทอะลูกมันแข็งแข็งตอนราดอะมันนิ่มแต่พอราดปล่อยไว้มันแข็งตัวนั้นราดได้เลย เป็นพวก coating อ่า coating นะคะ coating ที่เขาใช้ในเบเกอรี่อะลูกราดได้นะคะ หมดเสียงเปิดออกดู ข้อความตอนนี้เยอะมากนะคะใจเย็นๆนะขอไลค์ก่อนไม่เป็นไรหลายคนอะรอได้เพราะเขามั่นใจเรา ไอตัวที่ครอบเนี่ยกว่าจะได้ไลค์ช่างเขาออกแบบมานาน นะคะกว่าจะได้ไลค์มันไม่ได้ยากแต่ว่าคือพอของมามันหมด ต้องให้ลูกค้าก่อน ปิดเลย สอง ห้าชิ้นสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวจะทำไอแบบม้วนต่อ เนี่ยเช้าเช้า นะคะที่จะจัดส่งวันนี้ก็จะส่งไป นะใส่ถุงรัดยาให้แน่นเขาอยู่ได้ทองม้วน รอให้เขาอุ่นๆนิดนึง พับเลย แล้วก็ กดนิดนึง พยายามดึงให้ขนมเขาตึง อีกสองชิ้นสุดท้ายนะคะ คนดูเยอะมากนะคะในแต่ละวัน สวัสดีค่ะ คุณบูมคุณบูมทักทายคุณบูมนะคะ คนดูเยอะคนดูเยอะตั้งแต่ไลฟ์ตัวนี้เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวช่างจะทำให้เราเป็นพิเศษ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาไลฟ์ ครูอยากทำทำลวดลายกลมๆตรงนี้ด้วยเดี๋ยวถามช่างดูว่าเขาทำได้ไหมแต่ตอนนี้ต้องเอาตัวนี้ไปก่อนนะเพราะว่าอยากจะบอกว่า มัน work สุดๆแล้วตัวนี้ คือไม่แน่ใจว่าถ้ามีลายเพิ่ม ถ้ามีลายเพิ่มเป็นลายกลมแบบเนี้ย นะหรือว่าลายกลมเส้น สามเส้นสี่เส้นก็แล้วแต่ถ้ามีลายเพิ่มมาไม่แน่ใจว่าขนมเขาจะหนาไหม นะต้องดูต้องลองต้องลองทุกอย่างต้องลองแต่ถ้าใครสั่งตอนนี้จะได้เป็นแบบนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะพี่สุพรรณีนะคะคิดถึงนะคะคิดถึงหลายคนมาก สวัสดีคุณหมูอ้วน เนี่ยกด ดึงมาให้ตึงดึงแผ่นแป้งมาให้ตึงแล้วก็กดไม่งั้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่ตึงแล้วมันจะหย่อน มันจะใหญ่ มันไม่เหมือนไม่ไม่เท่ากับ ข้างล่าง สนุกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำแบบสั้นแบบสั้นก็สวย ทุกคนไม่อยากจะบอกถึงความสวยงามเลย ไม่อยากจะโชว์ความสวยงามเลย นะอ่ะ คือพอ พอทำแบบเนี้ยแบบนี้เริ่มเริ่มดูแบบธรรมดาไปเลยอ่ะอ่า นะคะ พยายามให้ได้สีประมาณนี้ เห็นไหมคะ งานทำมือมันไม่ได้เท่ากันทุกชิ้นแต่พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนะมันเหลื่อมล้ำกันบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะเนี่ยเห็นไหมคะ มันไม่ได้เท่ากันนะ มัน ศูนย์จุดห้า เซนไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรนะงานทำมือนะลูก ต้องเข้าใจเนี่ยเปรียบเทียบให้ทุกคนดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวลวดลายจะมีมาเยอะ นะคะ เดี๋ยวดูกระแสก่อน นะคะเราเป็นผู้นำนะคะเดี๋ยวเราดูกระแสก่อนเพราะว่าเหมือนตอนนี้ เสียงจากช่างแว่วมาแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะทำลวดลายให้ นะ หรือว่าให้เราออกแบบไป เดี๋ยวเขาจะทำให้ นะ ลวดลายมีเยอะมีเยอะนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะคะทำบล็อกไว้เลย แต่ตัวนี้สวยมากสวยแล้วนะคะสวยจริงๆนะ ปกติแม่พิมพ์มาใหม่ไลฟ์ไม่เกินสามวัน แต่ตัวนี้ช่างเขาทำมาให้อีกเดี๋ยวจะไลฟ์อาจจะเป็นไลฟ์ตัวนี้ไปเลยก็ได้ นะคะทุกคนให้ทุกคนดู นะครูจะบอกเคล็ดลับนิดหนึ่งตัวเนี้ย ที่ครูออกแบบตัวนี้มาเพราะว่า ไปเห็นแล้วล่ะไม่ใช่ออกแบบนะคะคือไปเห็นไปเห็นมันคล้ายๆขนมอยู่ตัวหนึ่งอะนะแล้วตัวนี้เขาปกปิด เขาปกปิดไอ้รูขนมรูเล็กๆอะ รูเล็กๆอะ เหมือนมันจะไปเด่นที่ลายแล้วรูเล็กๆอะมันจะไปช่วยปิด ของใครที่เนื้อขนมไม่เนียน นะตัวนี้มันจะไปช่วยปิดเพราะมันเป็นร่องแล้วมันเห็นร่องลูกค้าจะไปชอบตรงร่องไม่ได้ชอบตรงเนื้อขนมเนียนไม่เนียน นะแต่ตัวนี้ถ้าเนื้อขนมเนียนอ่ะมันจะเห็น เพราะว่าร่องมันไม่ค่อยชัดร่องมันไม่ค่อยลึก เพราะถ้าทำร่องลึกมันจะเป็นสองหน้าแล้วมันประกบแล้วขนมมันจะขาดแต่ตัวนี้มันจะเป็นหน้าเดียวมันไม่ได้ประกบกับอะไรมันก็เลยไม่ขาด นะ